ทุกวันเนี่ยคนรุ่นใหม่ไม่เชื่อพระ ทุกวันนี้คนรุ่นใหม่เชื่ออินฟู สถานการณ์บ้านเมืองเป็นยังไงพระสงฆ์ต่างๆโดนสอยโดนล่วงในทีละองค์ละองค์นั่น ถ้าขาดพุทธบริษัททั้งสี่เนี่ยมันก็ ศาสนาพุทธก็จะ drop ไป พระสงฆ์เป็นผู้นำจิตวิญญาณอุบาสิกาอุบาสกเนี่ยต้องคุ้มครองดูแลปกป้องเราอย่าไปตกใจกับข่าวแล้วรีบตั้งสติแล้วก็เดินไปข้างหน้าในการเผยแผ่ต่อไป สถานการณ์บ้านเมืองเป็นยังไงแต่จังหวัดเลยเนี่ยเขาแยกแยะถูกแยกน้ำออกจากปลาแยกปลาออกจากน้ำแยกศาสนาออกจากคนเพราะนั้นคือจังหวัดเลยเป็นจังหวัดที่ เข้มแข็งเรื่องพุทธศาสนา ในนี้เรามีหลวงปู่สดปากน้ำภาษีเรือนมาตั้งสถานไว้ที่เมืองเลยเนี่ยยิ่งจะทำให้ชาวพุทธนี่มีที่พึ่งที่ระลึกถึง โยมพ่อโยมแม่ไปเด้อไปแห่ไปการไปไปร่วมกันขบวนน่ะมันก็ทำให้แตกกิ่งก้างสาขาความเข้มแข็งจังหวัดอื่นก็จะมอง ยิวใจให้จังหวัดอื่นที่ยังท้อแท้เบื่อหน่ายอ่อนแอ จังหวัดเลยเป็นจังหวัดที่จะยิวใจให้กับพี่น้องญาติโยม ฝากให้กับญาติโยมช่วยกันเป็นพลังเป็นกระบอกเสียงแล้วก็ วันที่สิบเจ็ดต้องรวมตัวให้มากมากเท่าไหร่ยิ่งดีแล้วก็นี่คือการตอบโจทย์ในการความมั่นคงความเข้มแข็งของ พุทธบริษัทสี่จังหวัดเลยเป้าหมายก็คือว่าพันคนพันวัดเพราะว่าเมืองเลยเป็นเมืองอริยสงฆ์
การที่อัญเชิญหลวงปู่มาครั้งนี้มันเป็นมาเป็นการเยียวยาจิตใจของพุทธบริษัททั้งสี่น่ะ พี่นุชถือว่าเมืองเลยอ่ะมีบุญมากในศาสนาที่กำลัง เขากำลังทำให้ศาสนาจริงๆของเรามันเสื่อมลงแต่จริงๆคำสอนของพระพุทธเจ้าน่ะมันไม่ได้เสื่อมไปตามที่เขาว่าคนที่เขาศรัทธาน้อยอยู่ อยู่แล้วอ่ะเขาอาจจะหมดศรัทธาแต่การที่เราอ่ะรวมสงฆ์ได้อุบาสกอุบาสิกามาเยอะๆเนี่ยมันเป็นการที่ทำให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นที่ใครเขาได้รู้ได้ยินได้ฟังได้เห็นเขาต้องกลับมาคิดแล้วว่า ศาสนาน่ะมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆเรายืนยันด้วยการกระทำของพวกเราในในในฐานะที่ยุคมันเป็นแบบนี้แหละเรายังสามารถทำได้ขนาดนี้แล้วเราก็คิดว่า คนที่เขามีศรัทธาในศาสนาอยู่แล้วน่ะ ทุกคนเห็นแล้วอ่ะ ต้องมีความสุข ต้องมีความสุขและมีความคิดที่ว่าเออศาสนา มันก็ยังมีอยู่นะให้ทุกคนน่ะกลับมาเดินอยู่ในเส้นทางที่มันสมควรจะเป็น เราจึงมีใจที่จะไปอัญเชิญหลวงปู่ที่ท่านเป็นต้นบุญต้นแบบให้กับเราให้เราได้ดำรงชีวิตอยู่การที่ทำใจหยุดใจนิ่งในคำสอนของหลวงปู่สดที่เราศรัทธาแล้วสอนให้เราเป็นคนดี ไม่สู้ไม่หนีแต่ทำดีเรื่อยไป ศาสนาเป็นของกลางของโลกเข้ามารวมกันเพื่อให้พุทธบริษัทสี่ของเราเนี่ยมันเข้มแข็งและเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้นั่นนะศาสนาก็จะจรรโลงอยู่ได้แล้วเมืองเราจะเป็นเมืองพุทธที่มีความสุขที่สุด